สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกันอีกแล้วครับเจนนี่โจโชแซ่บ มากินจุเนื้อพี่น้องซอยจุ มื้อนี้อยากกินจุจ้ะแต่ว่า บ่มีตับไปซื้อตับกับสบายนางบ่ได้พี่น้องมีแต่เนื้อเลยกินแต่เนื้อนี่ล่ะ ข้าแม่นางหัวลี่ขอคารวะ ท่านจอมยุทธด้วยนารีกระทืบผัว หนึ่งจอก คือหน้าบิดหน้าเบี้ยวได้พี่น้องเปิดโบ ซุ่ม นี่วันนี้ไม่โหลดหรอกนะคะ <laughs> professional แล้วไม่มีวันโหลนจ้ะ พี่น้องมีทั้งลูกเต๋าทั้งเป็นเส้น เสียดายแล้วลูกไปหาซื้อตับบ่ได้พี่น้องสบายนั่งกับบ่มีร้านจีนมื้อนี้ บ่บ่มีตัวเนี้ยบ่เป็นใจ ลูกในท้องมันอยากคือเก่าล่ะ อืม นะครับ อืม เนื้อเหนียวบ่เนาะ มันจะมีเส้นบ่ล่ะ อืม แซ่บ แซ่บลืมผัวนัวลืมหำจ้ะ อันนี้แบบเส้น อืม อืม เริ่มปิดหน้าต่าง เสียงดังอยู่ด้วยพี่น้องก่อสร้าง แผ่นท่อ <laughs> แผ่นท่อฝาเฮือน ที่ท่อประตูเฮือนผลมันฝาเฮือนออกประตูเฮือนโหลด เดี๋ยวถ้าพี่น้อง สวัสดีทุกคนในต่อต่อจ้ะ มาเด้อ ขอบคุณลูกสาว <laughs> กินคำใหญ่ๆพวกเจ้าเงือดซื่อๆนี่ล่ะให้พวกเจ้าว่าข่อยเป็นคนเก่งป้าดคือเก่งแท้สินะ <laughs> ข่อยก็มักย่องเนาะ ย่องข่อยแน่ จะกินเผื่อทุกคนนะจ๊ะ แซ่บลืมผัวนัวลืมหำเลยจ้ะ อันนี้แบบลูกเต๋าจ้ะ อันนี้แบบสมชายจ้ะลูกเต๋า <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะผวนเอ๋ย ผวนเอ๋ยขอบคุณจ้ะ ขอบคุณที่รักจ๋าด้วยจ้ะ สำหรับของขวัญนะจ๊ะทุกคนสำหรับคอมเมนต์ของขวัญแล้วก็ กดแชร์กดไลค์ก็หัวใจ เขาติดมือ <coughs> คันเป็นบ้านเฮาผู้ใหญ่ว่าพากันไปเล่นดินมาแต่ทางใดเด้นี่ มาหาขุดเบ้ามาจ้ะ เคยไปขุดเบ้าบ่พี่น้องเลิกเลิกว่าสิได้พุ่น เกี่ยวเขาแล้วพุ่นล่ะ หน้าขุดเบ้าก้นเบ้าแม่ น้ำมูกไหล อืม จ้าลูกสาวค่อยๆยำอยู่ <laughs> ช่วงนี้เครื่องบดแม่ก็บ่ค่อยดีแม่ก็ค่อยๆยำละ ขอบคุณจ้าฝน เดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าจะกินต้มเส้นอุดรนะจ๊ะ มื้อนี้ลงไปหาซื้อเครื่องแล้วบ่มีบ่มีบ่ไม่มีอ่าโลหิตไก่ ก็เลยบ่ได้ซื้อจ้ะ หัวไชเท้าก็บ่มี อืม แผ่นท่อประตูเฮือนเลยจ้ะ นี่มันตอนเนื้อหรือว่า <laughs> หน้าต่างบ้าน สวัสดีฝนด้วยนะครับขอบคุณนะจ๊ะ แถวดีแท้เราโอ้ยแถวเครื่องบดเด่นในระยะราชมงคลจ้ะ <laughs> เริ่มพังแล้ว เครื่องบดนะ ดิดเอสหอมป้อม ไม่มีตับไปซื้อแล้วไม่ได้สบายนางก็ไม่มีหมด ก็ได้ได้กินซ้ำเนี่ยพี่น้อง เบลลี่ยัมมี คุณแม่กินเพื่อแล้วฝน มือนี่ฟิลเตอร์ทำงานบักคักแมนจ้ะ <laughs> ถ้าพอใส่ฟิลเตอร์นี่พวกเจ้านี่ ร้อยเมตรวิ่งหนีไม่ทันนะจ้าบอกเลยแบบหนังหน้าแท้จริงๆ real real face จริงๆแล้วคือแบบ เบิ่งมาได้ สวัสดีน้องออนสวัสดีลูกมากินอันนี้ขอบคุณจ้าอ้อนอ้อนจ้าอันนี้เป็นลูกเต่านะจ๊ะ สมชายเข็มกัด งามเพราะฟิลเตอร์จ้า สวัสดีโสดคนสวย ขอบคุณค่ะ บ่มีตับก็กินได้ตู้ตู้เนื้อคือเก่า อืม มาฝนลูกสาว แซ่บๆ หนูอ้วมสวัสดีลูก เป็นยังไงสบายดีลือคิดฮอดคิดฮอด ลืมติดไหม กินจนจบแล้วพี่น้อง โอ้ย คนละเหลือใจ โอ้ยน้อง เมื่อกี้ไปปิดอันเนี้ยนะ ไปปิดเมื่อกี้เนี่ยไปปิดหน้าต่างพี่น้องลืมปิดลืมปิดไม่โอ้ ติดสองอันเพราะว่า อัดคลิปเป็นน้ำจ้า เสียบไม่ค่อยกระไดอีโตนเนาะมันหักเลยต้องใส่อันนี้ พวกเจ้าก็บบอกข่อยนะว่าบ่ได้ยินเสียง <laughs> หิวบ่จ้ามามามา ปู่จ๋า ไฮ กันนิกา เมนบ่เฮ้ยกับบ่พาทักพากันทักเนาะเออว่าเป็นหยังเสียงคือเงียบบ่อีกแล้วพี่น้องเฒ่ามาเราเป็นจังซี่ล่ะบ่ลืมหน้าก็ลืมหลัง แต่ว่าเรื่องเครวยบ่เคยลืมเด้ล่ะเฒ่าเราก็ได้เอองึดคือกันบ่ถ้าเรื่องอื่นนี่แป๊บเดียวค่อยนะสอง ถ้าเกินถ้าเกิน ห้านาทีสิบนาทีเรามาถามข่อยข่อยลืมเลยพี่น้องเขาจำยังบ่ได้เราสมองข่อยตอนนี้ memory มันตายแล้ว นี่ นี่ memory แบบว่าไปแล้วนะ บ่ใครได้กินปลาความจำก็บ่ดีก็บ่สลาดพร้อมอ่ะ ใช่ไหมลูกสาวปกติใช่ไหมอืม อืม <laughs> หนูอันคำใหญ่ๆใช่ไหมลูกอืมมา คำเท่าฝาบ้านเลยจ้า จะด่าวาเด้อของยังบ้านยองอยู่พี่น้องคำตาสวดเราบอยู่นะคะ <laughs> อันนี้ก็คำมายอง ขอบคุณหนูอ้อนขอบคุณเบริมีขอบคุณชุติมา เบลละไม thank you ไม่ได้กลับไทยจ้ายังไม่ได้กลับอยากกลับอยู่แต่ยังกลับไม่ได้ งัวน้อยเกือกตมเนี่ยเมียน ถ้ามีอัน โลหิตลงไปหน่อยนึงนี่จะเป็นโซกเล็กเนื้องัวน้อยเกือกตมเลยพี่น้อง ไม่เห็นโดดน้องเอ้ยแซ่บพอแซ่บจ้า แซ่บจนนั่งละ มา สมัยก่อนกว่าจะได้กินเนื้อทุกคนต้องเป็นงานบุญนะ ค่อยจะได้กิน ข้าวปุ้นด้วยกันข้าวปุ้นเนี่ย สมัยก่อนต้องเป็นงานบุญงานงานหรือว่าแต่ มีคนมาหาบขายจานละสมัยก่อนกินจานละบาท เพื่อนจะมาหาบขายกับข้าวรสซอง ลอดซองกับขนมจีนลังมือกับเป็นขนมจีนลังมือกับเป็นมี่กะทิ แล้วเนื้ออย่างเงี้ยกว่าจะได้กินต้องมีงานบุญนะครับบุญบั้งไฟบุญแกงเงื้อบุญแต่งงานบุญนี่ยังผมเขาจะได้กินเถอะ ทุกทุกมือนี่มันมีคนมีรถนะจ๊ะเพิ่นมีรถเพิ่นก็ขับรถเขาลงขาสัตว์รถ ก้อยเด็ก เที่ยงคืนนี่ไปแล้ว ถ้าไปเอาก้อยเด็ก เนื้อสดๆ แล้วทุกมือนี่เพิ่นก็มีเขียงตลาด นัดยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เขียงเนื้อเขียงหมู <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า เอฟ ซี มาจาก YouTube จ้า แม่น สมัยก่อนมันขาเป็นพูดพูด ไปลงซื้อไว้เพื่อจะเอา กองเป็นพูดพูดแล้วกับกระตาไปใส่เอาเลยจ้ะ ใครไม่มีเงินก็เอาข้าวไปแลกเอา กินลูกเต๋า ขนมจีนนี่ครับน้ำบุญ จะมีรถขี่มาขาย ก็สามล้อ ใครว่ามีเงินเก่าเขามาแลกเอา ตอนเป็นเด็กน้อยเขาเป็นเด็กน้อยบ่ใครบ่ค่อยสนใจหรอกเรื่องเนื้อนะค่อยนะสนใจข้าวปุ้นพุ่นนะได้กินข้าวปุ้นเนี่ยดีใจก็ทาน <laughs> เนื้อนี่บ่เท่าใดสมัยก่อนข่อยบ่กินดิบเนาะ ถ้าเฮ็ดลาบกับมะขั่ว ข่อยไม่กินดิบเป็นตอนอายุยี่สิบเอ็ดปี ตอนไปเป็นทหารพี่น้องเป็นทหารข่อยก็กินเมิดกินทุกอย่าง กินเนื้อดิบกินห้ำก็เป็นกินอยู่เป็น เนื้อห่านน่ะ <laughs> กินน้ำเป็นกับอยู่ทหารกับคอยคอยคล้องโสดมายี่สิบเอ็ดปีที่เป็นทองคอยบริสุทธิ์บริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นยองใหญ่นะจ๊ะค่อยเสียสาว ยี่สิบเอ็ดขวบ <laughs> ไปเป็นพลทหารหญิง <laughs> ค่อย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 หูว่าอ๋อการกินเครวยมันเป็นแบบนี้ข่อยบ่ฮู้ซื่อๆข่อยบ่เคยเห็นข่อยบ่เคยกินพร้อมข่อยตื่นเต้น <laughs> จริงๆนะเอาจริงๆนะโสดพี่พี่พูดเรื่องจริงนะนั่นแหละ มีใครครองโสดได้นานเท่าค่อยไหมล่ะ ยี่สิบเอ็ดขวบ ขอบคุณค่ะอาย เอ้ยอภิญญาอายว่าท่าน <laughs> เด็กน้อยสมัยนี้สิบห้าสิบหกเขาก็เสียสาวแล้ว กระทงกระเทยเขาก็ นั่นแล้วเนาะแต่รุ่นของค่อยน่ะมัน มันเปิดเผยไม่ค่อยได้ไง <laughs> มันก็ยี่สิบเอ็ดขวบแล้วก็เสียสาว เพื่อนกันนะคือติดยศไปข่อยเนาะ <laughs> หนูเสียสามสิบแปดแม่ป้า <laughs> เธอบริสุทธิ์ ผุดป่องเป็นยองใยกว่าแม่อย่างนั้นเนี่ย ยี่สิบเอ็ดขวบแม่ยังแบบ ไม่รู้สี่รู้แปดอะไรเลยจ้าจริงๆ จนผู้ชายเขาบอกโอ๊ยเนาะ <laughs> เดี๋ยว ขอลาขอขอลาคลิปก่อนแป๊บนึง พี่น้อง พี่น้องชาว บ้านแดงบ้านฟ้าไปก่อนนะเดี๋ยว จะไลฟ์สดต่อๆก่อนขอตัวก่อนไปหลายๆประมาณต่อไปมันจะมีคำไม่สุภาพนะจ๊ะ <laughs> ก็เลยตัดคลิปก่อน เริ่มจะออก บ่เป็นอย่างยันพี่น้องรำคาญทั้งกินทั้งเว้า